เออแล้วก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็มาเอ่อขอบคุณนะครับ เนื่องในโอกาสที่ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมมีช่องผมมีคน subscribe ครบ หนึ่งพัน แล้วเย่เอ่อและคลิปที่เห็นอยู่ตอนนี้มันก็เป็นคลิปทั้งหมดที่ผมทำมาตลอดเวลานะครับ หลังจากที่ผมก็ได้กลับมาทำ channel ผมก็เคยนะครับทำ channel ช่วงแรกๆ มันก็ต้องมีท้อบ้างถอยบ้าง แต่พอทำไปสักพัก เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบ ได้ทำออกมาให้คนได้ดู คนดูก็ชอบ อยากให้ทำต่อ บอกให้ผมพากย์ต่อ ผมก็มีความสุขนะครับที่มีคนชอบคลิปที่ผมทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นคลิป cast เกมหรือคลิปพากย์เสียงพากย์นรกนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้โอกาสผมให้กำลังใจผมมาถึงทุกวันนี้นะครับ ผมมี หนึ่งพัน sub ได้ถึงตรงนี้ผมก็พอใจมากแล้วครับ ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมาถึงเนี่ย เฮ้ย ตายเถอะซาร่าดราม่าน้ำตาจะไหลอ่ะ เออแต่ก็อย่างว่านะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่ผมทำนะครับ ผมก็จะพยายามพัฒนาฝีมือขึ้นไปถึงแม้ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมด้วยเทคนิคต่างๆที่มัน <laughs> เอาง่ายๆก็คือมันไม่ว่างนั่นเองนะครับ แต่ผมก็จะพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ขอให้ผมพากย์เสียงทำคลิปล้อต่อ ก็รอดูกันไปนะครับ ผมยังไม่เลิกทำเร็วแน่นอนครับ ผมจะทำต่อไป <laughs> เยี่ยมไปเลยนะซาร่า เออ แล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ